ตัวมานานแค่ไหน
โอ้จริง ๆ เริ่มประมาณ 2 ปีที่แล้วครับใช่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน แล้วก็ เป็นหนังที่ พูดคุยกับทาง GDH มาประมาณหนึ่งว่าเราอยากทำแบบหนังที่มัน อีกแบบหนึ่งเลยอะแบบเนื้อหาสากลขึ้นเข้มข้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอพูดคุยกันก็รู้สึกว่าเห็นตรงกัน เราก็รู้สึกว่า เอออยากให้หนังมันแบบไปมากกว่า คนดูในประเทศไทย อยากให้มันเป็นแบบ คนดูทั่วโลกได้อะไรเงี้ย เราก็เลยแบบมาจบที่ไอโปรเจกต์ HUMAN RESOURCE เนี่ย
ค่ะ
อย่างมุมของ HR มันมีเรื่องอะไรมาให้เล่าเหรอ
คือผมสนใจในแง่ที่ว่าเวลา HR เขาต้องสัมภาษณ์คนเนอะ
อืม
แล้วเขาก็จะเจอคนทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเจอแบบเด็ก ๆ ที่เข้ามาแบบเรียนจบใหม่มาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนได้รับรู้ความคิดเกี่ยวกับเด็ก generation ใหม่ๆ หรือเป็น รู้ว่าใครคิดอะไรยังไงหรืออะไรแบบเนี้ยได้เจอผู้คนแล้วมันน่าจะเป็นแบบ
อ่า
record ที่บันทึกสภาพสังคมในจุดเวลาเนี้ยปี 2025 ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมเลือก cast นี้มาฮะทั้งทุกคน cast นี้ที่ได้นักแสดงแต่ละคนมา
อะไรนะครับ ออก cast นี้
นักแสดงของคุณค่ะ
เลือกยังไงฮะพี่อูดูอะไร
หนัง หนัง คือจริงๆ ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันค่อนข้าง
ได้
realistic มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองหานักแสดงที่เป็นแบบหน้าใหม่
ค่ะ
หรือว่าจริงๆมันใครก็ได้อะอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราก็ที่มา casting ก็คือมาทุกแบบนะแต่สุดท้ายก็มาจบที่ 4 คนวันนี้มา 3 คน
สี่คนมันมีความแตกต่างกันยังไงฮะที่มาถึงเรื่อง
ผมคิดว่าทุกคน character
พี่เต๋อโอ้ย
<laughs> ผมคิดว่าทุกคนแบบ พูดไม่ถูกอะหมายถึงว่ามี character ที่แตกต่างกันมาก ๆ หรืออะไรแบบเนี้ยเออ แล้วก็ เหมาะกับเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่
เอางั้นไปเลย
คุณเพชรค่ะ
คุณเพชรค่ะ
ครับผม
เอาอะไรมาขายคะเรื่องนี้
โอ้เอาอะไรมาขายครับ ก็คงจะเป็นบทภาพยนตร์ของพี่เต๋อนวพลนี่แหละครับที่อยากให้ทุกคนรอติดตามเป็นอีกหนึ่งผลงานของพี่เต๋อครับ
ดูด้วยลุคนี้เราจะเจอใน
อ๋อ
อาชีพ
หนัง
ใช่ใช่ก็จะประมาณนี้จะมีหนวดแล้วก็แต่ว่าอาจจะดูเซอร์ๆกว่า ในหนังนิดนึงครับ
ค่ะ
เอ้ยในหนังจะดูเซอร์ๆกว่าตอนนี้ครับ
เสือกว่า
เราจะมาในตำแหน่งอะไรฮะในบริษัท
โอ้อันนี้ยังบอกไม่ได้ครับพี่เต๋อบอกว่าให้เงียบไว้ก่อนครับเดี๋ยวรอติดตามกันนิด
เอาบอกไม่ได้
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวหนังจะฉายปลายมกราอะไรเงี้ยเดี๋ยวข้อมูลเราจะ
อ๋อได้ปีนี้
ค่อยๆทยอย
ฝากติดตามไปเรื่อยๆ ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
ครับ
แต่ว่าการได้มาร่วมงานกับพี่เต๋อเป็นไงบ้าง
ครับก็ส่วนตัวของเพชรก็ดีใจมากเพราะว่าเพชรก็ติดตามผลงานของพี่เต๋อมาตลอดครับผมแล้วก็รวมไปถึงแบบนึกย้อนกลับไปยังจำได้อยู่ตอนที่โปรโมทไดรี่ตุ๊ซี่ที่เป็น movie อะครับผมตอนนั้นพี่เต๋อก็ไปโปรโมทHow to ทิ้งใช่ไหมแล้วเราเจอกันที่ขึ้นวิทยุหรือจริงๆแล้วเราก็ได้คุยกันแล้วก็แบบยังฝากตัวกับพี่เต๋ออยู่เลยแบบว่าถ้ามีโอกาสวันไหนพี่เรียกผมไป
ความจะทิ้งเออ
casting ได้นะครับแล้วว่าวันนี้ก็ได้มาร่วมงานกันจริงๆก็แบบส่วนตัวก็ดีใจมากครับ
เอิงเอย
แนะนำตัวเลยลูกแนะนำตัวหน่อยลูก
คำถามคืออะไรนะคะ
แนะนำตัวเลยลูก
อ๋อ ชื่อเอิงเอยค่ะประภาบุญพลเอี่ยมจันทร์ จริงๆเอิงทำงานเป็นนักแสดงมาหลายปีแล้ว
อืม
อาจจะแบบแค่หน้าใหม่ในแบบว่า mainstream หน่อยใช่
เป็นไงบ้างพอได้มาร่วมงานพี่เต๋อ
อืมเอิงรู้สึกประทับใจในกระบวนการการทำงานของพี่เต๋อมันละเอียดอะค่ะแล้วก็ค่อนข้างมีกระบวนการทำงานที่ชัดเจน แล้วก็ค่อนข้างรอบคอบ คือเราไม่ใช่มีแค่แบบว่า มานั่งคุยกันแค่เรื่องบทเราได้ซ้อมอะไรกันด้วยจริงๆแล้วก่อนถ่ายอะไรพวกนี้เราก็แบบว่า เหมือนซ้อมกันแบบเดือนนึงก่อนที่จะถ่าย สนุกมากแล้วก็แบบว่าได้เจอกับคน ข้างหน้าใหม่ แล้วก็มีประสบการณ์อย่างพี่เพชร แล้วก็มีอะตอมก็คือแบบเป็นความสามารถที่แบบแตกต่าง
เออ
แล้วเราชอบมากคือแบบแต่ละคนมี input ที่ต่างกัน แล้วก็น่าสนใจด้วยสนุกมาก ไปเจอคนเก่ง
อ่ะคุณอะตอมหน้าใหม่สุดแล้วเราหน้าใหม่สุด
ครับ หน้าใหม่สุดเลยเหรอฮะครับ
เออ
ก็เรียกว่าเป็นการเดบิวต์ฮะวันนี้เรื่องแรกคือต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ใหม่มากๆสำหรับผมครับก็ฝากเป็นกำลังใจครับผมวันนี้ก็จริงๆต้องบอกว่าเราอ่ะในฐานะแฟนหนังพี่เต๋อเนี่ยก็ดีใจมากๆอยู่แล้วที่ได้มีโอกาสคือดีใจตั้งแต่ได้ถูกเรียกไป
เดบิวต์เลย
casting แล้วครับ
อ่ะ
คือเป็นการ casting ไม่ว่าในบทบาทอะไรก็ตามเป็นครั้งแรกของผมครับแล้วก็ตอน cast ไปก็ถามพี่เต๋อไปว่าอย่างนี้เรียกเล่นได้หรือเปล่าครับพี่
เอ้ย
อย่างนี้มันได้ไหมเพราะว่าเราเนี่ยแสดงมากสุดก็มิวสิกวิดีโอครับอาจจะแบบเป็นเพลงเศร้าต่างๆ
อ่า
ที่ทุกคนเห็นเราคุ้นเคยนะเราเองก็ไม่แน่ใจว่ามาแสดงในลักษณะเนี้ยจะเป็นยังไงก็ดีก็มีพี่เต๋อแล้วก็ทีมคอยไกด์ครับแล้วก็
อ่ะแล้วตอน casting คุณเอาอะไรไปซื้อใจเขา
ครับ
เอาอะไรไปขาย
เอาจริงๆเนี่ยผมเป็นตัวเองครับผมค่อนข้างนะหมายถึงว่าคือเราเองเนี่ยไม่ใช่นักแสดงที่มีประสบการณ์มาเลยเนี่ยเราก็จะต้องลองผิดลองถูกเอาหน้ากล้องครับแต่พี่เต๋อก็เหมือนพี่เต๋อเห็นอะไรบางอย่างที่อยากให้ลองเนี่ยก็จะบอกให้ลองหน้ากล้องก็ครับเดบิวต์ครับ
โอ้ อ่า
อันนี้เราส่งไปเองหรือว่าพี่เต๋อ เรียกไป
ก็จริงๆทีมพี่เต๋อติดต่อมาทางค่ายครับติดต่อมาที่ White Music นะก็ผู้ใหญ่ก็บอกเออไปลองดูแล้วกันแบบเปิดลองเปิดทางนี้ดูเผื่อเขาจะชอบครับครับก็ได้เล่นจริงๆนะ
เออ
การเดบิวต์นี้เป็นไงบ้าง
ครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นจริงๆต้องบอกว่าเราเองอ่ะค่อนข้างประมาณหน่อยๆแล้วกันเพราะที่แรกเราไม่มั่นใจแต่พอได้ไปเจอบรรยากาศในกองเองแล้วก็เจอวิธีการทำงานที่มันค่อนข้างชัดเจนแล้วกันพี่เต๋อก็จะบอกได้อย่างตรงจุดคือเวลาเราต้องการสื่อสารอารมณ์แบบนั้นแบบนี้เนี่ยคือพี่เต๋อที่เป็นผู้กำกับก็บอกเราให้เข้าใจได้ง่ายก็ทำงานค่อนข้างง่ายครับ happy ครับ
อ่ะแล้วทำไมพี่เต๋อถึงอยากให้เขาไป cast อะครับ
อ๋อจริงๆอย่างที่ผมบอกผมค่อนข้าง open มากๆเลยรอบนี้หมายถึงว่าผมไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นนักแสดง ที่แบบมืออาชีพหรือที่เราเห็นกันบ่อยๆคือเรา open ทั้งหมดตั้งแต่ อย่างเพชรเนี้ยจริงๆแล้วบทเหมือนกับว่าไม่ได้บทที่ผ่านมาไม่ได้ตรงกับบทที่เขากำลังจะเล่นเราก็ลองดู อย่างของเอิงเอยอย่างเงี้ยเป็นนักแสดงอิสระอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาเคยเล่นหนังแบบ independent มาหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราคิดว่าบทเนี้ยก็ไม่ตรงกับที่ไม่ได้ซ้ำกับที่เอิงเอยเคยเล่นมาใช่ไหมอะตอมก็เหมือนกันเหมือนกับว่า
ครับ
อะตอมหรือพิมมาอย่างเงี้ยปกติก็เป็นศิลปินอ่ะ
ใช่พี่น้องพี่ใหม่อีกคนครับใช่เออ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ ลองดูดูทรงน่าจะได้ดู
ได้
ดูทรงน่าจะได้
MV แล้วน่าจะได้ดู MV แล้วน่าจะได้
อ่ะแล้วตอนที่เขาส่
ใช่ใช่
งมาเราแล้วดูเป็นยังไงครั้งแรกที่เขาส่งมาเรา
ไม่ได้ส่งมาคือครั้งแรกเจอพี่เต๋อเลยนั่งในห้องด้วยกันเลยครับใช่เออ
ใช่ใช่ก็ค่อยๆทำไปเพราะว่าจริงๆเราก็จะเห็นเขาในบทบาทศิลปินนั่นแหละแต่ว่าเวลามานั่งคุยกันทำ casting อ่ะเราจะได้เห็นแง่มุมอื่นๆอีก
ครับ
เพียบซึ่งก็ลองดูในหนังได้ครับ
อย่างในฐานะผู้กำกับดูแล้วสามารถเดบิวต์เป็นนักแสดงท่านหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ไหมคิดว่าได้ไหม
ครับ
ก็เพิ่งเดบิวต์ไป
ได้แหละ
อ่า
ก็เพิ่งเดบิวต์ไปนี่แหละ
เพิ่งเดบิวต์ไปครับ ฝากตัวด้วยครับ
ประมาณนั้น
ทำไมพี่เกิดคำถามนี้ทำไมเลือกที่จะเอาหนังเรื่องนี้ไปเปิดตัวที่ต่างประเทศก่อนกลับมาฉายในเมืองไทย
อ๋อแค่เหมือนที่ว่าครับหมายถึงว่าเราลองคุยกันว่าจริงๆอ่ะหนังจริงๆหนังเรื่องนึงอ่ะ ถ้าโดยปกติเราจะมองว่าถ้าเป็นหนังไทยเราก็ฉายคนไทยนะแต่ว่ารอบนี้เรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันคนไทยดูได้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าไอ้ point หรือประเด็นหนังมันสากลมากๆแล้วก็คิดว่าอยากลองไปเปิดที่ต่างประเทศก่อนมากเพราะจริงๆก็ GDH ก็ยังไม่เคยทำอย่างนี้เหมือนกันหรืออะไรแบบนี้ครับแล้วก็พอทุกคนโอเคก็เลยลองส่งดูซึ่งจริงๆอ่ะมันการที่ได้เวนิสสำหรับผม มันภูมิใจเหมือนกันนะเพราะว่า มันยากมันไม่ได้ว่าใครส่งไปแล้วก็จะได้หรือว่าบางครั้งผู้กำกับสมมติที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาส่งไปก็เขาก็ต้องลุ้นพอๆกับเรานี่แหละเราก็เลยรู้สึกว่าพอเวลาเราได้เราก็รู้สึกว่าแบบมาตรฐานการเลือกเขาค่อนข้างแบบยากแต่ก็แฟร์ อะไรแบบนี้ฮะก็เลยรู้สึกภูมิใจที่ได้ไปเปิดที่นั่นด้วย
คิดว่ามันจะเป็น springboard ให้กับหนังเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนพี่เต๋อสำหรับการเปิดตัว
โห โหจริงๆยังไม่รู้เลยครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้แต่ว่าจริงๆการที่เราพาเนี่ยไปเปิดตัวได้ที่นั่นแล้วผมว่ามันก็เป็น springboard ที่ดีมากๆแล้วเพราะว่า พอเนี่ยครับพอมันเริ่มประกาศว่า แบบหนังได้ไปที่เทศกาลนี้นะอะไรเงี้ยคราวนี้มันจะมีจากประเทศอื่นๆติดต่อเข้ามาเรื่อยๆว่าขอดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งเดี๋ยวหลังจากเวนิสมันจะมีไปอีกมีไปทุกเดือนนะครับหลังจากนี้อะไรเงี้ยจนกว่าหนังจะเข้าฉาย
แล้วจะมาฉายที่เมืองไทยเมื่อไหร่อ่ะ
ประมาณเข้าฉายประมาณมกราตอนปลายโทษครับเข้าฉายปลาย
กระดาษปีหน้า
ปีหน้า
เข้าฉายปลายเดือนมกราปีหน้าโอ
ค่ะ
อ่า
เคก็ฝาก อดทนรอกันอีกสักนิดหนึ่ง
ได้
ครับ
เสร็จแล้วเปิดมาปีหน้า
ได้ชม
เรื่อง
มา
ได้เลย
แรกของ GDH ก็คือเรื่องของพี่เต๋อเลย
เลย ใช่จองก่อนเลยใช่
โอ้
ครับ
โอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะ
ะ
คร
ครับขอบคุณ
ับ
ับ
ทุกคนนะครับ
ครับ